งานนี้ตี๋ธนพลมีเขินหนักค่ะ หลังจากเจอแอฟทักษอร คงจะเป็นงานของหนุ่มกรรชัยแล้วค่ะ สาวเชียร์ยังแอบแซวเลยค่ะ ยอมรับตรงๆนะคะว่าปลื้มสาวรุ่นพี่อย่างนางเอกสาวหน้าหวานแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างตี๋ธนพลจารุจิตรานนท์ล่าสุดเองเนี่ยตี๋มีโอกาสเจอสาวแอฟอีกครั้งในรายการสามแซ่บนะคะผ่านทางช่องสามนั่นเองค่ะแม้จะเคยเจอกันมาแล้วแต่งานนี้หนุ่มตี๋ก็ยังคงเขินรุ่นพี่อย่างแอฟเหมือนเคยเลยนะคะซึ่งตี๋เองเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแอฟลงใน ไอ จี ส่วนตัวเลยละค่ะแคปชั่นบอกความรู้สึกชัดเจนว่าเจอกันปีละครั้งก็ยิ้มแก้มแตกเลยสิครับพร้อมทั้งใส่อีโมจิเป็นหน้าตาแฮปปี้หัวใจล้อมรอบเลยแน่นอนงานนี้เนี่ยไม่พ้นแน่เจอคอมเมนต์แซวหนักมากจนแฟนๆนับร้อยข้อความเลยละค่ะงานนี้พิธีกรหนุ่มอย่างหนุ่มกรรชัยเองเนี่ยยังอดแซวไม่ได้เลยนะคะว่าอ้าวมีรูปที่ตี๋ถ่ายกับพี่อะไม่ลงบ้างหรอส่วนนางเอกรุ่นพี่เชียร์ฑิฆัมพรเองก็เข้ามาแซวว่าอยู่กับพี่เรียบร้อยงี้บ้างสิทางด้านตี๋เองเนี่ยก็ตอบกลับว่าตี๋เรียบร้อยอยู่แล้วครับพี่เชียร์ไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังพี่ทุกอย่างด้านคนในภาพอย่างแอฟเองก็คอมเมนต์ว่าดีใจที่ได้เจอเหมือนกันนะคะปีหน้าเจอกันอีกนะคะซึ่งตี๋เองก็ตอบกลับว่าครับและใส่อีโมจิหน้าตาแฮปปี้หัวใจล้อมรอบทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์แซวกระหน่ำเลยทีเดียวค่ะน่ารักขนาดไหนมาติดตามรับชมกันดูค่ะ